แมนนี่ ปาเกียว ประกาศท้าฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์ คัมแบ็กกลับมาฟาดปากกันอีกครั้งศึกมวยชิงแชมป์โลก รุ่นเวลเตอร์เวท สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ที่สังเวียน เอ็ม จี เอ็ม แกรนด์ในนครลาสเวกัส รัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ตรงกับเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาประเทศไทย เดอะแพ็กแมน แมนนี่ ปาเกียว เจ้าของแชมป์โลกชาวฟิลิปปินส์ป้องกันตำแหน่งกับแอเดรียนโบรเนอร์ ผู้ท้าชิงชาวสหรัฐอเมริกา โดยเกมการชกเป็นยอดมวยจากแดนตะกาล็อกในวัย สี่สิบ ปี ที่เดินหน้าเข้าใส่คู่ชกในวัย ยี่สิบเก้า ปีตลอดทั้ง สิบสอง ยก แถมยังต่อยเอาผู้ท้าชิง ออกอาการไม่ดีในยกที่ เจ็ด และยกที่ เก้า อีกด้วย ครบ สิบสอง ยก ปาเกียว ได้รับการชูมือ ให้เป็นฝ่ายชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้สำเร็จ พร้อมเพิ่มสถิติเป็นชนะ หกสิบเอ็ด ไฟ แพ้ เจ็ด ไฟ เสมอ สอง ไฟ โดยเป็นชัยชนะแบบไม่ครบยก สามสิบเก้า ไฟ หลังจากการชกปาเกียว ยืนยันว่าเขายังต้องการขึ้นสังเวียนชกมวยต่อไป แม้อายุอานามจะปาเข้าไป สี่สิบ ปีแล้วก็ตาม นอกจากนี้เจ้าตัวยังบอกชัดเจนว่าต้องการล้างตากับฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์คู่ปรับเก่า ซึ่งเข้ามานั่งชมการชกไฟนี้อยู่ข้างสังเวียนด้วย หลังจากเคยแพ้คะแนนเดอะมันนี่ในการชกเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยปาเกียวกล่าวว่าผมยังคงทุ่มเทเต็มที่แม้อายุ สี่สิบ ปีแล้วก็ตาม ที่จริงผมอยากชกให้ดุดันมากกว่านี้ แต่เทรนเนอร์ของผมบอกให้รอจังหวะและอย่าผลีผลาม ผมเชื่อว่าชีวิตนักมวยของผมยังไม่จบสิ้น และวันนี้ผมก็พิสูจน์อีกครั้งในวัย สี่สิบ ปี การเดินทางของแมนนี่ ปาเกียวจะยังคงดำเนินต่อไป ส่วนกับฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์ จูเนียร์นั้น บอกให้เขาหวนคืนสังเวียนสิ แล้วเราจะได้มาชกกัน ผมอยากชกกับเขาอีกครั้ง ถ้าเขาอยากคัมแบ็กกลับมาชกอีกครั้ง แมนนี่ ปาเกียวกล่าว